สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่าน วันนี้เรามาวิเคราะห์บอลไทยลีก 1 นัดที่ 2 ที่สนาม ChangArena กับการเจอกันระหว่างแชมป์เก่า ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และช้างป่าห้วยขาแข้งอุทัยธานี FC มาดูที่ฟอร์มของทั้งสองทีมกันก่อน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างร้อนแรง บุกไปชนะลำพูน 3-2 ในนัดแรก แถมวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลที่พร้อมจะส่งเสียงเชียร์กันสนั่นสนาม บอกเลยว่าขุมกำลังก็เต็มสูบ ทั้งธีรทรบุญมาทัน และเฟสซอลมูริช พร้อมลงล่าตะข่ายเต็มที่ ส่วนทางฝั่งอุทัยธานี FC แม้นัดแรกจะเกือบแพ้คาบ้าน แต่ก็แสดงให้เห็นถึงสปิริตนักสู้ ด้วยการไล่ตีเสมอเชียงรายยูไนเต็ด 1-1 ในช่วงท้ายเกมได้ แต่เกมนี้ไม่ง่ายแน่นอน เพราะต้องเจอกับงานหินสุดๆ แถมยังต้องเจอปัญหาผู้เล่นตัวหลักอย่างลีออนพิชยะเจมส์ที่ติดสัญญาอีกด้วย ถ้าดูจากสถิติที่ผ่านมาบุรีรัมย์เหนือกว่าชัดเจน พวกเขาไม่เคยแพ้อุทัยธานีเลย แถมการเล่นในบ้านของบุรีรัมย์ก็โคตรแข็งแกร่ง บอกได้คำเดียวว่าเกมนี้เจ้าบ้านมีโอกาสสูงมากที่จะเก็บ 3 แต้ม ผลที่คาด ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงและความได้เปรียบในบ้าน ผมฟันธงเลยว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้ แต่ก็ต้องไม่ประมาทอุทัยธานีที่อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้บ้าง แต่สุดท้ายแล้วด้วยความเหนือกว่าของตัวผู้เล่น และฟอร์มทีม เชื่อว่าบุรีรัมย์จะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างขาดลอยเช่น 2-0 หรือ 3-0 มาดูกันว่าผลจะออกมาตามคาดหรือไม่นะครับ อย่าลืมติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทาง AIS Play และ Monomax และเจอกันครับ